สวัสดีครับพี่น้องผมมาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันนะครับ มาครับผม130เซนครับผม เป็นจุฬาส่วนลบนะครับ ครับผม จุฬาส่วนลบนะครับผม ฐานครับเป็นงานไผ่ซีซุกนะครับตัวนี้นะครับ การเรากับมันบานนะครับ ส่วนทรงองค์เอียวก็จะประมาณนี้นะครับ คือเตากับพี่น้อง หลอดติดผาดนะครับ มืออื่นมือน่าจะได้ติดนะครับบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับ บ่มีภารกิจหยังนะครับ จะได้ลองนะครับผม นะครับ อาจารย์เพิ่นก็เอานะครับ120นะครับเพิ่นอันนี้น้อยเพิ่นว่า กำลังงุ่มหัวงุ่มหัวอยู่กับฟังนั้นนะครับ มันละแก่แก่ละมัดอาจารย์ งามตัดถิ่มอย่างเดียวนะครับเพิ่น จะประมาณนี้นะครับการเราการยังนะครับ เก็บรายละเอียด นิดหน่อยนะครับ เป็นบ่โฟกัสให้เบิ่งครับพี่น้อง ผมฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับผม ตีสมมาในเด้อครับ ครูบาอาจารย์ครับผมคือเราบ่ คือเตาเราบ่มาทานเราบ่คือเราบ่ท่านในมาทานนะครับ ครับผมสัดส่วนนะครับ จุฬานะครับส่วนลบนะครับ130เซนนะครับ130เซนนี่คือหยังนะครับ130เซนนี่คือปีกนะครับวงปีกนะครับปีกนะครับ130เซนนะครับ อกนะครับ110เซนนะครับ110.5นะครับเฮาจะแก้บัวเฮาบวก2เลยนะครับ จะแก้บัวยาวปานใดเฮาก็บวกขึ้นมาเลยนะครับ หรือบวกแก้ก็เอา110.5นะครับ ขานะครับ ขานี่เป็น84นะครับ นี่คือขาคือส่วนนี้มานี่นะครับ84นะครับ ระยะหัวนะครับ หัวนี่คือ 44.5 นะครับ หัวนี่ครับความยาวนี่ครับ บานมาระยะกลางปีกนะครับเขาใส่41นะครับ41นะครับ คือระยะกลางปีก41นะครับเฮาก็มาตัวนี้ก็ปล่อยเลยนะครับคือส่วนถ่ายนะครับ นี่มัดดึงหนีมานี่ก็41ซ้ำปีกนะครับ ทับกลางปีกอะไรให้ก็ดึงซ้ำนั่นนะครับหรือจะบวกนิดหน่อยก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับเทพพนมนะครับ เป็น 14.5 นะครับ นี่ครับมัดจากนี้คือมานี่นะครับ 14.5 นะครับ คือระยะเทพพนมนะครับ มัดจากนี้มานี่ระยะกลางขานะครับใส่อกปีกนะครับ คือข้างละ11นะครับตัวนี้ก็11ฝั่งนี้ก็11นะครับ มานี่นะครับนี่คือระยะหัวนะครับ11นะครับ11คืออย่าง ข้างละ 5.5 นะครับ เอา11นะครับ คือครึ่งหนึ่งของตัวนี้แหละครับ คือส่วนนี้นะครับ11ตัวนี้ครับเอาซ้ำมาเลยนะครับเป็น11นะครับจะประมาณนี้นะครับ เป็นสูตรจุฬาส่วนลบนะครับ130เซนนะครับสูตร130นะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดไปแล้วมันจะได้ประมาณทรงนี้นะครับ ขาวๆนะครับจะได้ประมาณทรงนี้นะครับ ปีกจะแอนๆนิดนึงนะครับ เราต้องเบ็ดปีก ให้มันเอียงๆนะครับจุฬานะครับ คือจะนี่นะครับ โอเคครับผม เพื่อที่ได้รู้จักกันเนาะครับ มาตานอยู่บ่พี่น้องเป็นประโยชน์หรือเป็นหยังกับ ฝากคอมเมนต์ได้เด้อครับ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจังไดจังไดก็ ทักมาถามได้นะครับ ให้คำตอบเสมอนะครับอาจจะตอบช้าตอบเร็วแล้วแต่นะครับมัน บางเทื่อมันก็บ่เด้งนะครับ มาตานคือเตาเรา การมัดการหยังก็จะประมาณนี้นะครับผม คือเตาครับผมคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับมาตานคือเตา